เปิดคลิปมาก็ถึงกับถอนหายใจครับ ทำไม มันร้อนอย่างนี้ โอ้ จะไหวไหมเนาะผมนี่ สวัสดีครับผม สวัสดีทักทาย ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง ทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันครับผม ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านไพรเวง ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับ ช่วงนี้ก็ ดีใจกับ คุณพ่อคุณแม่เนาะ ที่มี ลูกหลานนะครับ บวชทดแทนบุญคุณให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของนาคแป๊กนะครับ ที่บ้านไพรเวงครับนะ น่าจะเรียกขวัญนาคประมาณเย็นๆน่ะนะ
เออไล่สดจอให้เกียร์ให้
บาท
อืม
เฮาปลึงตอนไหนเอา เรียกขวัญตอนไหน
ก็นี่ ทำบ่ายสามโมงวะ
บ่ายสามโมง
สามเลยสามโมงกว่า ตามหลัก
หนัก
อีนกอะไรกันเนี่ยทุกคน
ประมาณประมาณเนี่ย
สิบสอง
สิบสองนาค
อืม
โอ้บวชหมู่
ช้างประมาณหกสิบเชือก
หกสิบเชือก
อืมโดยประมาณประมาณ
ถึงสิบเอ้ยช้างสี่สิบตัวสี่สิบกว่าตัว
อืมราวๆนั่นแหละ
บวชเขาเรียกว่า
กระเดาเขาตั้งแต่อยู่บ้าน
รถแห่แปดคัน แห่พรุ่งนี้
รถแฮมดิ้งโมปินาเลยโมปิโททิพ โอ้ตะปีอุดรสารคามโอ้ยมันโมมะ
โอ้ยแต่คณะดังๆยุ่มหมด
ว้าวเจ้าภาพเขามีแต่คนรวยๆแน่นอน
อนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคครับผมอันนี้เรียกพ่อนาคได้ยังนี่
เรียกอะไรแล้ว
เรียกอะไรแล้ว
วันนี้เรียกอะไรแล้วพ่อนาค
วันนี้เอาให้เต็มที่ก่อนเด้อพ่อนาคเนี่ย
อืม
พรุ่งนี้ค่อยสำรวมเอา
เนี่ยไอ้สำรวมตั้งแต่วันนี้แหละ
เฮ้ยเย็นนี้ขอหนึ่งวันก่อน
ขอขอสักเป๊ก
ใช่ครับ
ขอสักเป๊ก
อ่านะครับนี่ครับก็เป็นบวชหมู่เนาะเขาเรียกบวชหมู่ของตำบล
ใช่ผมว่าบวชประจำปี
ประจำปีของตำบล
ตามประเพณี
อืมครับผมนะฮะ
ขึ้น ขึ้นใน เก้าค่ำเดือนหก
ทุกปี
ทุกปีของทุกปีเก้าค่ำสิบค่ำสิบเอ็ดค่ำ
ของ ของพรหมเทพ
อ่าของกรุงเทพ
ก็คือเป็นประเพณีไปแล้ว
ครับเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณโบราณ
โอ้
แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะ
ครับผม
เมื่อก่อนนะคือว่ารุ่นไหนก็คือรุ่นไหน
อืม
ไอ้ บางคนก็ เกิดคนละพศเขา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 ไม่ให้บวชนะ
อ๋อแต่ทุกวันนี้ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ใช่ทุกวันทุกวันนี้ก็เป็นไรแต่ว่าบางคนอายุมากแล้วเกินมาบวชในในช่วงเทศกาลของเขาก็โอเค
ก็ได้แต่แต่ก่อนไม่ได้
ก็ได้ แต่ก่อนไม่ได้
ก็คือรุ่นใครรุ่นมันพศไหนพศนั้น
อ่า ครับอ่า
โอ้ถือขนาดนั้นเลยนะแต่ก่อน
อ่าแต่ก่อน
อ่าแต่ทุกวันนี้ก็คืออะลุ่มอล่วย
วันก็คือกระลุ่มมารวยมาก็คือว่า พันเตก็นั่งข้างหลัง
ครับ
อาวุโสก็นั่งหน้าไป
ครับ
เข้าตามคิว
อืม
เข้าตามอายุ เข้าตามวัน
อืม แต่ก็จะมีแบบนี้ทุกปี
อ่าแบบนี้ทุกปี
ที่พรหมเทพ
แต่ตรงกับวันขึ้นเก้าค่ำเดือนหก
ครับผม แล้วแต่พ่อนาคจะเยอะจะน้อย
ครับเออแล้วแต่แล้วแต่
อันนั้นอีกอย่างหนึ่ง
นะครับ
อ๋อ ครับ ขอบคุณข้อมูลครับคุณพ่อ
ได้บาง บางรุ่นก็มีน้อยบางรุ่นบางรุ่นก็มีมาก
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่รุ่น
อืม อ่ะ อันนี้คือความเป็นมา
นี่มาคือความเป็นมา
นี่คิดประมาณกี่ปีแล้วพ่อ
เฮ้ยผมก็ไม่รู้ตั้งแต่เกิดมาเห็นเลยเนาะ
<laughs> อ๋อแสดงว่าคุณตั้งแต่คุณพ่อเกิดมาก็คือเขาปฏิบัติแบบนี้มานานแล้ว
เออ ครับอ่ามานานแล้วตั้งแต่สมัยไม่มีการศึกษาไม่มีที่เรียนนะ
อ๋อ ครับผม ก็คือ
ก็อาศัยวัดนี่แหละเรียน
ปฏิบัติ ก็คือปฏิบัติแบบนี้มานานแล้วอ๋อ
อ่าอาศัยวัดนี่แหละการศึกษา
อ่ะ พอที่จะทราบข้อมูล
อืม
โดยคร่าวๆแล้วครับผมนะฮะ
อืมนี่ยูทูบมาจากไหน
แต่วันนี้ผมมาถ่ายเครื่องเสียงครับพ่อ
โอ้
ผมไม่ได้มาถ่ายงานงานบวช
เรามาถ่ายยูทูบ
ผมไม่ได้มาถ่ายงานบวชนะผมมาถ่ายเครื่องเสียง
<laughs> เออ เออ คิดว่าจะมาถ่ายไอ้ ยูทูบ ไอ้ออกรายการ
นี่ออกนี่แหละคุณพ่อได้ออกแน่นอน
ออกอะไรออกแน่นอน
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปถ่ายเครื่องเสียงกันเด้อพ่อ
อ่าครับครับครับโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับผมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องเสียงอ่าจริงๆคนที่ติดต่อผมมาก็คืออยู่เกาหลีครับผมนะแกทำงานอยู่ที่เกาหลี อยากให้ผมมาฟังนะครับ ระบบเสียงอ๋อสเกลเจริญเหรอสวัสดีครับผมรู้จักมงคล sound ดัมซิ่งไหมครับอ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีทีมงานครับผมนะฮะ
ที่ผมโทรหาพี่อะตอนนั้น
โอ้ ตอนไหนครับ
อ่า
เดี๋ยวถามสัมภาษณ์ก่อน
ผมอยู่นครปฐม
ครับ
ที่ผมโทรหาพี่ว่า งานบวชวัดพรหมเทพเป็นงานประจำปี
ครับ
จะมีรถแห่อยู่แปดคัน
อ๋อพี่ใช่ไหม
และก็เชือกข้างอีกหกสิบกว่าเชือกอ่ะ
ครับผม
ผมนี่แหละโทรหาพี่ให้พี่มาถ่ายทำให้หน่อย
เอาแล้วทำไมตัวเองว่าไม่ได้มาไม่ใช่เหรอ
ตอนแรกว่าจะไม่มาพี่พอดี
อ่า อยู่ไม่ได้
ญาติญาติก็เลยต้องมาหลานหลานชาย
อ๋อ ครับผมเอ้า
มากับพี่ชายสองคน
ครับผมนี่คนนี้เลยว่าจะไม่มาให้ผมมาถ่ายถ่ายให้ชมหน่อยสุดท้ายแล้วก็ต้องมาเอง
มาจาก ครับครับ มาเองครับ
เอาถ้างั้นผมปิดคลิปเลย
โอ้โหไม่ต้องครับพี่
ไม่ต้องไม่ต้องแล้วเนาะ
เออถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย
ก็มางานเองแล้วเนาะ
เดี๋ยวตอนเย็นก็จะผูกแขนแขนหน้า
อ่ะครับผมครับอ่ะ
เดี๋ยวพี่ก็ถ่ายให้ดูหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวเครื่องเสียงก่อนเด้อจ้ะครับ
เออครับผมเจอเลยครับรีวิวเครื่องเสียง
ครับอ่ะ มาสวัสดีครับผม
ใครเป็นเจ้าของเครื่อง
คนติดต่ออยู่เกาหลี
ครับผม
คนนี้ทำหน้าที่แทน
ครับ
อ่ะพี่ชายบอกที่อยู่เกาหลี
ครับผม
โอ้พี่ชายไปหากินไกลเนาะสงสัยติดสาวเกาหลีแล้วมั้งพี่ชายมาอาจารย์ทีมงาน
ทีมงานสุวัสดิ์สาวครับ
สุวัฒน์ sound อยู่บ้าน
บ้านไพรเวงครับ
อยู่บ้านนี้เลยเนาะ
ครับผม
อ่าเล่นเครื่องเสียงเริ่มต้นยังไง
เล่นนานแล้วครับ เริ่มต้นตั้งแต่ดอกสิบห้านิ้ว
สิบห้านิ้ว
ครับสองใบ
สิบห้านิ้วสองใบ จุดเริ่มต้นนะ
ครับผม
โอ้ เหมือนบางดำเลยบางดำสิบสิบนิ้วแปดนิ้ว เริ่มต้นที่แปดนิ้ว แล้วก็มาสิบนิ้ว แล้วสิบสองนิ้ว เอา เอาวันนี้กี่ปีแล้วจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้วครับนานแล้ว
นานแล้ว
ครับผม
อ่ะมีอะไรบ้างปัจจุบันนี้
มันมี มิก
อ่าครับ
อันโต
มิกเป็นของอันโต้
ครับผม
อ่า ครับผม
เป็นแอมประกอบ
แอมประกอบตัวนี้ขับอะไร
ครับขับแหลมครับ
ขับแหลม
แหลม
แหลมกล่องใช่ไหม
ครับผม
หกตัวบ่หกตัวเนาะ
ครับ
อันนี้แยกเป็น channel ไหม
แยกครับ channel ละสาม
channel ละสาม
ครับ
อ่ะ มา walk
บล็อก บี ยี่สิบครับ
ครับผม
เบส ข้างละสาม
เบสข้างละสามเลย
ครับ
ดอกของอะไรนี่
ดอก ไอ Challenger หกห้าศูนย์พันสองร้อยวัตต์
Challenger หกห้าศูนย์พันสองร้อยวัตต์มา ตัว Q Mark อ่ะตัวนี้เอฟอันนี้ประกอบไหมหรือว่า
นี่ครับ ประกอบกับ
ประกอบเนาะอันนี้ขับอะไร
ครับขับแหลมครับ
ขับแหลมเหมือนกัน
ครับ
แหลมในตู้เสียงกลาง
ในตู้เสียงกลางครับ
อ่ะ
ข้างละสอง
ข้างละสอง แล้วตัวนี้ตัวล่าง
นี่ขับเสียงกลางข้างละสาม
เสียงกลางข้างละสาม
ครับ
ไอ้เจ๋วเลย cross เป็น ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี
ครับ
ของมารานี่
ครับ
อันนี้ได้จูนยัง
เป็นพี่ที่อยู่เกาหลีก็จูนเอง
อ๋อ พี่แกไปนานยังเกาหลีนี่
ไปประมาณ สองปีสามปีได้มั้งครับ
สองปีสามปีไปกี่ปี
ครับ ไปห้าปีครับ
ห้าปี โอ้สงสัยมีเงินมีทองกลับมาเล่นเครื่องเสียง สงสัยจะลงทุนชุดใหญ่แล้วครับ ถ้าไปขนาดนั้น เราก็จะมีไมค์ของของอะไร
อันนี้
ดีอะคูสติกครับผมนะ
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ
อ่ะ ตรงนี้ประมาณนี้ step ดึงไฟกี่แอมป์
หกสิบแอมป์
หกสิบแอมป์ อ่า นี่ครับ ขออนุญาตด้วยครับ ไฟพอไหมจานแถวนี้
พออยู่ครับ
พออยู่เนาะ ไปไปที่ตู้แป๊บหนึ่ง ไม่ต้องไปข้างนอกหรอกมันร้อน <laughs> ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ยืนคุยกันนะ มาอาจารย์มาอธิบายหน่อย ตู้เบสเป็นสูตร
แผ่นดินไหวของช่างแม็ก
แผ่นดินไหวช่างแม็กซูริน
ครับ
อยู่ที่พระแก้ว
ครับ
อ่า สังขะเนาะ
ครับ
สิบแปดนิ้ว
ครับผม
Challenger หกห้าศูนย์
ครับ
เสียงกลาง
เสียงกลางอันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับพี่เขาซื้อมา
ดอกลำโพง
ดอกลำโพง บี เอ็ม สามร้อย
บี เอ็ม สามร้อย
ทั้งหมดเลย
แหลมในในตู้
เอ็น พี เอส ไอ
เป็นตัวไหน
จำไม่ได้ครับ
ห้าหนึ่งศูนย์บ่
ครับห้าหนึ่งศูนย์
ใช่ไหม
น่าน่าจะใช่ครับ
อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ้สายลำโพงยาวกี่เมตรนี่
สายลำโพง
สามสิบถึงไหมนี่ มาดูลักษณะยาว
น่าจะถึงอยู่
สามสิบหรือยี่สิบห้า น่าจะน่าจะประมาณยี่สิบห้าครับ
ไม่แน่ใจครับ
มาดูกันต่อเด้อครับด้านหลังก็อ่าอันนี้มาจาก อันนี้มาจาก mix นะครับ อันนี้ออกมาจาก mix เข้าแล้วก็นี้ ก็เล่นสามทางใช่ไหมอาจารย์ สามทางก็คือมันจะมีเบสกลางแหลมแล้วแต่เรากำหนดว่า ช่องหนึ่งช่องสองเป็นเบสช่องสามช่องสี่เป็นกลางช่องห้าช่องหกเป็นแหลมนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลัง cross ดิจิตอลนะฮะ ก็นี่ก็จะมาเข้านะครับ power พักเครื่องพอดี
กำลังจะเปิด
อ่ะ สักเพลงพอทั้งนั้น
เอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรบอก โอ้เกรงใจเจ้าภาพเธอเอาเพลงอะไรเนาะ เอ้ายังไม่มีคนเท่าไหร่ก็น่าจะเปิดได้เต็มที่อยู่ แต่ถ้าตอนเย็นก็น่าจะยากนิดนึงครับ เดี๋ยววางก่อนครับพ่อนาควางวางไว้ก่อนก็ได้ครับผมอ่ะ โอ้ พ่อนาคนี่อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด บวชแล้วแต่งเลยไหมนี่เรื่องเกณฑ์ทหาร
เกณฑ์แล้วครับ
เกณฑ์แล้ว
ใบดำ
ใบดำโอ้โชคดี
นึกว่าจะรอดเข่งแต่ไม่รอด
<laughs> เขาเอาเยอะ
โดนใบดำ
เขาเขาเอาเยอะไงปีนี้ <laughs> อ่ะ เพลงหาเพลงเจอไหม
เพลงอะไร
เพลงอะไรวะ
นิ่งหน่อย
ไม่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 เอาเพลงแบบ ที่เขาฟังได้ดีกว่านะ เอาเพลงรายงานบวชของกิ่งแก้วโคราชเอาพิมพ์ไปนะเพลงที่พี่น้องฟังได้ทั่วประเทศครับผมให้ฟังแต่กันตรึมก็เดี๋ยวเขาจะว่าเราอีกเปิดแต่กันตรึมนะครับ เพลงแรงงานบวชวงกิ่งแก้วโคราชเด้อ อ่าใช่ครับผมเพลงนั้นแหละ น่าจะเป็นเพลงหากินของบองดำแล้วแหละในช่องนะ ก็ทนทนฟังเอาเด้อพี่น้องครับเพลงนี้แหละไม่ติดลิขสิทธิ์ โอ้วัยรุ่นเกษตรกรนี่ก็ดังจริงๆเลยเนาะ
พอได้ ฟัง ฟังเครื่องไฟ ตื่นตันใจเสียงเครื่องไฟใกล้ บ้าน ยามประเพณีวันนี้เลิกดี มีงานทุกทุกคนคงเบิกบาน ห รษา วันเขามีบวชนาคได้คนรักเข้าบรรพชา วาสนา นำร้อง มีลูกชาย ได้เวลา เกิดมาอายุอานามยามเข้า ต้องบวชแผ่บุญให้รู้กองทุนคนครองแม่ใจ ยังไฟปองมองวันนั้น วันลูกชายได้บวช สวดคาถา สมาทานให้แตกฉาน ทันคน คอยแม่ คอย คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พบโคสโพ ร้องแลแผ่บุญ ให้รู้กองทุนคนคอย แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้องพรระพีให้ตอบแปลดีนอกลั่นกลอง กิ่งแก้วร้อง ฉลองงาน เงินแม่ มี ไม่ มากมายแต่มั่นใจ ต้องไม่อายเพื่อนบ้าน เครื่องแอร์แตรวงหมอควันยังคงกังวาน ทุกทุกคนคงเบิกบาน งานบุญเลี้ยงมีลูกชายได้นา ปรารถนา ก็เดินเนือง ได้ก็พาเลือง ไปเมืองวิมาน คอยแม่ คอย คอยอุ้มไตร เข้าใจเสียงไว้พอ พอสะโบ ร้องแลแผ่บุญให้รู้กองทุนคนคน แม่คือเป็นหนึ่งคน ทนอุ้มท้อง พรระพีให้ต่อแปลดีนอ ก่อนกลอง กิ่งแก้วรอ ฉลองงาน
เอา แจ๋ว เสียงดี เสียงดีเลยครับผม แจ่มมาก
อ่านพระคุณแม่นับคณาเกินกว่า ยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้า มา นาทีพระคุณแม่ นี้ มีค่าเสียยิ่งกว่า แม่ทน ท้อง เวลา แม่ ยามหนาวลูกนอนไม่ซ่อนห่มว่า ยามร้อนเพียวกายแม่ใช้พัดวี ยามยกระได แม่ใคร ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรีพระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ ผู้ใด จะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จ อย่าลืมคิดทดแทน
ย้อนเขา นี่ก็อะไรกันเรียนด้วยนะ
<laughs> เอาขอบคุณทีมงาน สุ
สุวัสดิ์สาว
สุวัสดิ์ซาวบ้านไพรเวง
ครับผม
ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ครับผม รับงานเท่าไหร่นี่ชุดนี้
รับงานไม่รู้เหมือนกันครับลุงเป็นคนรับเป็นคน
ลุงอ๋อ ลุงเป็นคนรับ
อันนี้งานช่วยครับ
อ่า ราคาปกติอ่ะ โดยที่ว่าไม่ไม่เป็นงานช่วย ชุดนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับปกติเป็นลุงครับหมดแล้วครับ
แล้วเนี่ยหมดยังนี่ มีมีแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ โอเค งั้นติดต่อทีมงานได้ทางไหนบ้างครับ
ทาง เฟซบุ๊ก ครับ
อ่ะ เฟซบุ๊ก ชื่อ
ที่อยู่เกาหลีนะพี่ที่อยู่เกาหลี
อ่ะ เฟซบุ๊ก เราเลย เราเป็นคนเปิดอ่ะ
พาพานุพงศ์หอมเนียมภาษาอังกฤษ
พานุพงษ์หอมเนียม ภาษาอังกฤษนะครับผม พานุพงษ์หอมเนียม ภาษาอังกฤษครับผม อยู่ที่บ้านไพรเวงเนาะจานนะ
ครับผม
อ่ะ กับทีมงานสุวัฒน์ sound ตรวะ
เราครับ
เออ ตรวะนะมัน <laughs> ก็เซตนี้ครับ อ่ะ เสียงดีใช้ได้เลยครับผมนะฮะ นี่ครั้งแรกเลยที่เข้ามาถึงไพรเวงนะ ปกตินังกัดตัวขนนนะ ไอ้ บ้านบ้านเราเขาตัวขนบ้านบ้านเราเขาตัวขนนก็ฉลองตัวขนนเลย ไม่เคยได้เข้ามา อ่าถึงบ้านไพรเวงเลยครับผม อ่ะ วันนี้ครั้งแรกแล้วก็มาเป็นงานบวชของพ่อนาคนะพ่อนาค